ก็คงรู้กัน ดีอยู่แล้ว เพราะได้สอนมาโดยตลอด นำแนะ ตลอดเป็นประจำ ว่าการปฏิบัติธรรม จะต้องเข้าไปถึงธรรมให้ได้คือความดี ปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกขติ ปฏิบัติเพื่อไปถึงจุด ที่เราตั้งความปรารถนาไว้ ไปสุคติ ที่ให้แต่ความสุข ไม่มีทุกข์ ไม่มีโศก ไม่มีสิ่งที่จะ ทำให้เกิด ความน่าสะพรึงกลัว เช่นนรก ขึ้นชื่อว่านรก คำเดียวสั้นๆน่ากลัว เป็นที่อยู่ของคนชั่ว คนเลว คนที่ตัดไม่ขาด ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา อาสวะทั้งปวง ที่ถูกสิ่งเหล่านี้มอมเมา จนกลายเป็นคน บาป คนมีเวรมีกรรม กลายเป็นคนที่ หมดโอกาส ที่จะประพฤติปฏิบัติไปสู่ความเป็นอริยชนยบุคคล นั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา เน้นที่ต้องกำจัดกิเลส ทั้งหลาย กำจัดทิฏฐิมานะของตนเอง รู้จักปล่อยวาง ในสิ่งที่ยึดแล้วเป็นทุกข์ ให้หมด สิ่งที่ยึด ที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทิ้งให้หมด ถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรม แสวงหาความสุขความหลุดพ้น อย่างแท้จริงในพระพุทธศาสนา เตือนตนอยู่ตลอดเวลา ด้วยสติที่ระลึกรู้ตนเอง ทุกลมหายใจ ว่าชั่วไม่ทำ ดีก่อร่างสร้างเขาไว้ กุศลผลบุญทำเขาไว้ ทั้งกายก็ดีวาจาก็ตามใจ ยิ่งประเสริฐสุด ถ้ามุ่งมั่น ที่จะประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นไปตามแนวทาง พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว ต้องตักเตือนตนไว้ตลอดเวลา ไม่ชั่วต้องทำดี ศีลต้องรักษา สมาธิปัญญาให้ก่อเกิดตามขึ้น เป็นสัตราสำคัญแห่งผู้ปฏิบัติ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนานาประการให้ได้ เราจะไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาทั้งปวง เราเป็นทาสมานานแล้ว เราจมปลัก อยู่กับทาส ที่มีกิเลสเป็นนาย มาตลอดเวลา จนเรียกว่าเราเนี่ย ได้เกิดมาในครั้งนี้ ได้พบทางสว่าง ได้พบคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนว่าเราได้หลุดความเป็นทาส ของกิเลสตัณหามาแล้ว ถ้าเรายังประมาท ยังเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ยังมีอัตรา ยังยึดมั่นถือมั่น ไม่ช้า ก็ถูกกิเลส มารทั้งหลายมันฉุดเราไปอีก เอาเราไปจองจำไปตีตรวน ให้เป็นทาสของมัน ชีวิตเราก็จะตกต่ำ ไปไม่ถึงความเจริญ ในพระพุทธศาสนาได้ นั้นทุกวันทุกเวลา ที่เรามีลมหายใจมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ต้องมีสติระลึกรู้อยู่ตลอดว่าต้องทำความดีต้องละความชั่ว ไม่ให้ชั่วใดๆเกิดขึ้น แม้ในความคิด แม้พูดแม้ทำก็ตาม เพราะเรารู้ดีอยู่แล้ว ความชั่วเป็นทุกข์ มันไป สู่ ทุกขติตกนรกหมกไหม้ ไม่ใช่ความสุขไม่มีความสุขแม้แต่น้อย ก็ความดีเนี่ยมันให้ความสุขแม้ยังเป็น มนุษย์อยู่ก็ตาม มันให้ความชื่นชมยินดีปีเปรมตลอดเวลาอิ่มใจตลอดเวลา เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมองเห็นชัด ทำสิ ทำเข้าไป ผลัก ดันตนเองขับเคลื่อนตนเองไปสู่ความดีให้ได้ ไปสู่กระแส ที่เป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่ว่ากระแสแห่งพระนิพพานนี้ได้ คือความสงบ สงบ ในคำว่านิพพิทา ต้องสงบกายสงบวาจาสงบใจสงบจากสิ่งที่เป็นข้าศึกทั้งปวงคือกิเลสตัณหาทั้งหลาย อย่าปล่อยให้ กิเลสใดก็ตาม มันเกาะกินเข้ามาในใจ จิตมันจะวิปลาส ขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญา ทำอะไรก็ตามมีแต่เรื่องผิดๆ ไอ้สิ่งที่ถูกๆตามพระธรรมคำสอนของพระพิชิตมาร ไม่เอา จะไปทำตามมาร สิ่งที่ศิษย์ทุกคนควรกระทำจำไว้จิตใจเนี่ยต้องดีต้องประเสริฐ พัฒนาไปสู่ความสว่างให้ได้ จะถูกครอบงำ ด้วยตัณหาความอยากทั้งปวง จิตของมนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จ ในพระพุทธศาสนาหรือสัตว์โลกทั้งหลายหรือผู้ปฏิบัติธรรมทั้งปวง ต้องไม่มีความอิจฉา ไม่ริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรผูกกรรมกับใคร ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใคร เป็นไปอยู่ไปด้วยบุญบารมีกุศลของตนเอง ที่ตนเองสร้างตนเองทำเสริมเติมเข้าไปด้วยความสุข ความพออยู่พอมีพอได้ แห่งชีวิตที่ดำรงอยู่ในโลกใบนี้ ด้วยความผาสุกด้วยความดีที่ตนเองทำ เพราะนั้นจึงสอนว่าทุกคนจะต้องมีจิตอยู่ในฌานอยู่เสมอ จะมาสอนเรื่องฌานอยู่ตลอดเวลา ถ้าจิตเราไม่อยู่ในฌานเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าฌานคืออะไร บรรลุฌานทำอย่างไร ท่านถึงบอกทุกคนจะต้องมีจิตอยู่ในฌานมีวิตกวิจารตลอดเวลาเอาสองอย่างก่อน ตลอดเวลาที่ลมหายใจมันเข้าออกตลอดเวลาที่จะย่าง เท้าก้าวไปไหนตลอดเวลาที่จะทำงานการใดๆก็ตามในเรื่องของโลกในเรื่องของธรรมก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะต้อง ไตร่ตรอง ตรึกตรอง พิจารณาตลอดเวลา สิ่งที่จะทำนั้นมันถูกหรือมันผิด ดีชั่วบุญบาปคุณโทษอย่างไร ละในสิ่งที่มันไม่ดีในสิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกอย่าไปทำ อย่าไปก่อร่างสร้างให้มันเป็นเวรเป็นกรรมผูกไว้มันเป็นภพชาติและเมื่อไหร่เราจะสิ้นภพชาติ เมื่อไหร่เราจะสิ้นสังสารวัฏการเวียนตายเวียนเกิด ฌานเนี่ย ถ้าเราอยู่ตลอดเวลาความชั่วไม่มีความดีตลอด เป็นตัวบรรลุ เป็นตัวให้เกิดวิชาคือความรู้อย่างแท้จริง เกิดความหลุดพ้น อย่างโดดเด่นไม่เวียนกลับลงไปให้ตกต่ำได้ มันเหมือนจะพูดง่ายๆว่าถ้าไปพูดถึงฌานอาจจะยากพูดง่ายๆว่ามีสติ ตลอดเวลากับตนเองได้ไหมว่า ไม่คิดชั่ว อะไรที่มันจะเกิด อย่างไรให้ไตร่ตรองด้วยสติก่อนว่ามันถูกหรือผิด ดีชั่วบุญบาปคุณโทษนรกหรือสวรรค์ มันจะไปพรหมไปนิพพานได้ไหม นี่ตอกย้ำกับตนเองตลอดเวลา อะไรที่มันเข้ามาใน จิตของเรา ในความคิดของเราเนี่ยมันถูกหรือผิด แล้วประพฤติปฏิบัติตัวเองตนเองตลอดเวลาวันวันวันที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกหรือมันผิด มันได้บุญหรือมันได้บาป มันสมกับเราที่เป็น พุทธบริษัทหรือไม่ เป็นภิกษุเป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกา ของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเราปฏิบัติอย่างนั้นหรือไม่ เราปล่อยจิตไปตามกิเลสตัณหาหรือ ทำไมเราไม่ฝืนดึงกลับมาในสิ่งที่มันจะเลวมันจะทรามมันจะตกจะต่ำ มันจะทำให้เราชั่วไม่มีดี เมื่อจิตดับไปไหนล่ะก็รู้อยู่แล้ว มันไปทุกข์ไปลำบากในทุกขตินั้น บอกแล้วสัตว์ที่อยู่ในนรก ไม่ใช่อยู่วันสองวันแล้วจะ ขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์อีก อย่างนั้นคนมันก็ไม่ทำดีเท่าไหร่หรอก มันนาน กว่าได้จะเกิดมาเป็นมนุษย์ และโดยเฉพาะได้พบพระพุทธศาสนาได้เกิดในประเทศ ที่อันเหมาะอันควร อันเป็นเครื่องดำรงอยู่แห่งทรัพยากร แห่งมนุษย์ที่จะดำรงอยู่แบบผาสุก ไปเกิดในประเทศที่อดอยาก แล้นแค้น ไม่มีพระพุทธศาสนาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นลบราฆ่าฟัน มีความสุขไหม ที่เห็นเห็นกันอยู่หลายๆประเทศ มีแต่ความทุกข์มีแต่ความหิวโหยมีแต่ความดิ้นรน มีแต่ความโหยหา หลบๆซ่อนๆตามป่าตามเขาเยอะแยะ แต่นี่เราเกิดในประเทศที่ดี เหมาะต่อการที่จะประพฤติตนเป็นอริยชนยบุคคลอย่างแท้จริง แม้พระพุทธเจ้าเราไม่ได้อยู่แล้วแต่คำสอนของพระพุทธองค์ยังอยู่ยังตราตรึงอยู่ถึงทุกวันนี้ ยังสืบทอดต่อกันมา รุ่นแล้วรุ่นเล่าจากครูบาอาจารย์ แม้จะมีบัญญัติในพระไตรปิฎกแต่ก็ถ่ายทอดมาเป็นคำสอนจากครูบาอาจารย์ เพื่อไม่ให้ มันยากจนเกินไป สอนให้รู้ง่ายๆให้รู้จักดีกับชั่วบุญบาปคุณโทษก็พอ ว่าสิ่งเหล่านี้ทำแล้วเนี่ยมันตกต่ำสิ่งเหล่านี้ทำแล้วมันเจริญ สิ่งเหล่านี้ทำแล้วมีแต่คนสาปแช่งสิ่งเหล่านี้ทำแล้วมีแต่คนสรรเสริญเยินยอ กราบไหว้บูชา คนดีมันเป็นศักดิ์เป็นศรีอยู่ทุกสถานที่ คนชั่วอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนสาปแช่ง สถานที่นั้น ก็พลอยเป็นอัปมงคลไปด้วย จะเห็นไหมว่าบ้านของคนชั่ว ที่อยู่คนชั่ว จะซื้อจะขายก็ไม่มีใครเอา บ้านของคนดี อยู่แล้วเจริญพอบอกขายคนรีบซื้อใช่ไหมบ้านหลังนี้อยู่แล้วเจริญอยู่แล้วดีอยู่แล้วเป็นมงคล นี่แค่บ้านแค่เรือน นั้นคนดีคนชั่วมันต่างกันมาก นั้นพยายามพร่ำสอนศิษย์ทุกคนว่า ต้องมุ่งไปสู่ความดีตลอดเวลา ถ้าจะสอนวิปัสสนาสอนจิตเจตสิกสอนรูปนาม เจตสิกวิญญาณ ยากที่จะเข้าใจ เพราะเป็นสิ่งที่ละเอียดเป็นสิ่งที่อริยชนยบุคคลพึงจะต้องศึกษา มันกรอบกิจไปสู่ความบรรลุธรรมถึงอรหันต์ ยังไม่อยากจะกล่าวยังไม่อยากจะพูด เอาแค่คุณทุกคนรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญบาปคุณโทษเท่านั้นก่อน แล้วมุ่งไปสู่ กุศลผลบุญ มีทานศีลภาวนาเป็นที่ตั้ง รู้จักศีล ว่ามันคือความสะอาดหมดจด มันสะอาดหมดจดที่ไหนสะอาดหมดจดที่การกระทำของพวกเรา จิตของพวกเรา ทั้งกายวาจาใจของเรา ถ้ามันสะอาดหมดจดนั่นแหละชื่อว่าศีล แล้วศีลเหล่านี้จะรักษาเรา เปรียบเสมือนยาที่เขารักษาซากศพไม่ให้เน่า รักษาเราไม่ให้ตกต่ำ ไม่ถึงความวิบัติ ศีลเป็นเครื่องรับรองด้วย แม้จะละจากโลกนี้ไปแล้ว มันเป็นใบรับรองสำคัญ เป็นสูติบัตรสำคัญ เป็นใบเบิกทางเป็นใบอนุโมทนาที่บ่งบอก ถึงว่าคนคนนี้คือความเป็นผู้คนดีเป็นคนดี เป็นคนที่หมดจด เป็นคนผู้ไปสู่ความเจริญไม่ต้องมาสู่นรกไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานนั่น ยิ่งสมาธิ มาธิคือความแน่วแน่ในการกระทำความดี ในการไต่ตรองวิตกวิจารแน่วแน่ผิดถูกชั่วดีชี้เป็นชี้ตาย ปัญญาคือรอบรู้ สกัดกั้นกิเลสมารทั้งหลายไม่ให้เกิดขึ้น รู้หนทางที่จะไปไปด้วยอะไร จะไปสุขาวดี แดนแห่งความสุขไม่มีวันจบสิ้นจะไปอย่างไรจะไปสวรรค์อย่างไรจะไปผมอย่างไรจะไปสู่พระนิพพานไปด้วยอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ สอนให้เรามีปัญญาสอนให้เรามีความชาญฉลาด สอนให้เราเรียนรู้วิชาคือความจริงไม่หลงในอวิชชา หรือติดอยู่ในคราแห่งวัตถุใด แม้พระพุทธเจ้าของเรา ผู้เป็นเอกอัครหาใครเสมอเหมือนไม่ได้ เป็นยอดแห่งราชา เหนือราชาทั้งปวง พระองค์ทรงมีทรัพย์สมบัติสำคัญมากมาย มีข้าทาสบริวารหญิงชาย ช้างม้างัวควายไม่รู้จะ นับเหลือขนาดนับ ความสุขพระองค์ทรงมีมาก ในเรื่องของโลก ในกามคุณทั้งปวง จะรูปเสียงกลิ่นรสใดๆก็ตามมีหมด แต่พระองค์บอกสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ให้ความสุขเลย มันสุขที่หลอก มันสุขที่ลวง มันไม่ใช่สุขจริง มันสุขแล้วก็ทุกข์มันสุขแล้วก็เศร้า มันสุขแล้วก็สลาย นั้นพระองค์จึงได้ทรงหนีออกจากสิ่งเหล่านี้ ในวัตถุ อามทั้งปวง <coughs> ทรงแสวงหาความจริงของโลกของสัจธรรม คือการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ได้สุขอย่างแท้จริง จึงได้ทรงออกบวช ทรงแสวงหาค้นคว้าถึง6 ปีเต็ม กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้อริยสัจสี่ ก็เคยกล่าวแล้ว ถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้เป็นหลัก เป็นคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นหลักในพระไตรปิฎก บางทีก็ยากต่อการเข้าใจ จึงปรับปรุงแก้ไขสอนให้ง่าย จากครูบาอาจารย์แล้วครูบาอาจารย์เล่าหลายรุ่นที่ผัดกันมา ก็สอนง่ายๆว่าโยม ท่านทั้งหลาย ไม่ทำชั่วได้ไหมทำแต่ความดีอะไรที่ชื่อว่าชั่ว ก็บรรยายไปหมด ความโกรธเกลียดชังอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรคนอื่นเบียดเบียนคนอื่น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการลักทรัพย์การผิดการมุสาการขาดสติ คนทำร้ายพ่อแม่คนมีความอกตัญญูต่อครูสิ่งเหล่านี้ได้บรรยายมาแล้วว่านี่คือความชั่ว ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะของตัวเอง ความดีล่ะเนี่ยรู้จักให้ รู้จักการส่งเสริมมีเมตตากรุณามุทิตากัน ไม่เหยียดย่ำกันวางอุเบกขาในอารมณ์ได้ดี ถึงคราวที่ช่วยไม่ได้ก็ไม่ทับถม ช่วยได้ช่วย พระเจ้าสอนให้ทำความดีสอนให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกันอบอ้อมอารีกัน การมีเมตตาต่อกันมันอยู่ในโลกแบบผาสุก จะอยู่กันชุมชนใหญ่ชุมชนเล็กไม่สำคัญ มันจะได้ความสุข มีความโอบอ้อมอารีกันไมตรีต่อกันเกื้อกูลกันนุเคราะห์กันช่วยเหลือกันเห็นอกเห็นใจกัน รู้จักชี้ผิดถูก ไอ้คนที่ผิดก็ยอมรับแก้ไขให้มันถูก รู้จักแสดงความยินดีคนอื่นที่เขาได้ดีในความดีของเขา เป็นการแสดงออกน้ำใจ ของผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ผู้ที่เห็นกระแส แห่งการไป สู่สุคติภพที่ดีเป็นมงคลต่อชีวิต ของตนเอง นั้นจึงมีสติมี ปัญญา ใครควรไปสู่ในสิ่งเหล่านั้น คนเหล่านี้เจริญ ถึงบอกว่า ผลักดันศิษย์ทุกคนให้ไปสู่ความเป็นอริยชนยบุคคลให้ได้ แต่ที่จะไปถึงได้ทุกคนต้องทำแต่ความดี ต้องมีสติตลอดเวลา รู้จักรักษาศีลตลอดเวลา ตักเตือนตนเองตลอดเวลาเหมือนวิตกวิจารมีอยู่ตลอดเวลา มีอารมณ์จิตอยู่ในฌานตลอดเวลา เมื่อเราทำได้เราจะรู้สึกว่าแหมมันสุขใจอิ่มใจนั่นแหละปิติ นั่นแหละคือความสุข และยิ่งทำมากขึ้นมากขึ้นไม่หลงไปกับความชั่วแล้วเอกคตาแห่งจิตเกิดแล้ว ในปฐมฌาน ความมุ่งมั่น ความสร้างส่งเสริมคุณงามความดีต่อเติมตนเองตลอดเวลาเกิดขึ้นแล้ว นั่นแหละปฐมฌาน ไม่คิดทำชั่วอีกแล้ว ไม่คิดทำเลวอีกแล้ว ไม่ผูกเวรผูกกรรมกับใครอีกแล้วทั้งที่เป็นมนุษย์ทั้งที่เป็นหมู่สัตว์ทั้งหลาย นั่นแหละปฐมฌาน ฌานของพระอริยชนและพระอริยเจ้า นั้นเรื่องของฌาน ไม่ใช่เป็นเรื่องของการ มันนั่งเฉยๆทำอารมณ์จิตเฉยๆออกแล้วก็เลวเหมือนเดิมไม่ใช่ ฌานของพระอริยชนเจ้านั้นไม่มีการถอยกลับไปสู่ความเลวความตกต่ำ ด้วยกิเลสตัณหาใดๆทั้งปวง นั้นสิ่งเหล่านี้จึงพยายามสอนพวกท่านตลอดเวลา แม้วันที่ไม่ได้สอนก็ต่อ จะตักเตือนตลอดเวลาว่าอย่าหยุดทำความดีนะ วันละเล็กวันละน้อยก็ทำไปคิดไปพูดไป ช่วยเหลือกันไป จำว่ายิ่งทำเรายิ่งได้ยิ่งทำเรายิ่งเจริญ ยิ่งทำเราอิ่มใจสุขใจ นั่นแหละคือความดี นั่นแหละคือกุศล นั่นแหละคืออานิสงส์ ที่ผู้กระทำจะพึงได้รับพึงมี และจะมีมากกว่านั้นเหลือคำบรรยาย ยิ่งเป็นพระเป็นเณร ให้อยู่ในกฎของธรรมวินัยให้ดี เพราะเราจะเป็นเนื้อนาบุญของเขา เป็นที่พึ่ง ของบรรดาสัตว์โลกญาติโยมทั้งปวง นั้นถ้าเราไม่เป็นพระที่ดีเณรที่ดี ประพฤติตัวประพฤติตนยังมีกิเลสมีตัณหาทิฏฐิมานะอาสวะความโลภโกรธหลงมากมาย มันไม่ต่างอะไรกับฆราวาสธรรมที่ไม่มีศีลมีสัตว์หรอก การห่อหุ้มด้วยผ้าเหลืองธงชัยของพระอรหันต์นั้นก็จะเป็นบาปเป็นกรรมเสียเปล่าๆเป็นคราบแปดเปื้อนมลทินเสียเปล่าๆ เราเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกหนทางไปได้ จงชนะตนเองให้ได้ถึงจะเรียกว่าชนะ อย่างแท้จริง คนเราจะปากอย่างใจอย่าง ไม่เจริญ จงพยายามทำปากให้บริสุทธิ์ใจให้บริสุทธิ์สู่ความเจริญทุกคน โดยเฉพาะพอเรามันประพฤติได้ดีมีบุญ มีกุศล มีทรัพย์ ที่คนอื่นขโมยไม่ได้เราจะอุทิศให้ใครก็ตาม บุคคลที่เขารอเราเนี่ย มากมายเหลือเกิน บอกแล้วว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเป็นนกหนูมากาไก่กิ้งกืองูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์โลกจะมีกี่ร้อยกี่ล้านพันชนิดก็ตาม เขาอาจจะเป็นปวงญาติเราพี่เราน้องเราปู่ย่าตาทวดพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่สมัยกี่ชาติกี่กัปกี่กันเราไม่ทราบ เขารอแล้วรอเล่า รอคนของเขา รอญาติเขารอเหลนหลานของเขาตระกูลเขา ที่จะได้บวช ที่ได้ทำความดีและอุทิศให้ เขา เขาร้องไห้จนน้ำตาเนืองนองเท่ากับน้ำในคลองในมหาสมุทร เขาทนทุกข์ทรมานอยู่มามากนานแสนนานแล้ว เขารอบุญจากผู้ท่าน ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวดองแม้ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวดองเขาก็รอบุญจากผู้ประพฤติดีทำดีกุศลดี รอกุศลผลบุญ ของที่เป็นอริยชนอริยเจ้า ยิ่งถึงวัยยิ่งได้อานิสงส์มาก นั้นท่านจะต้องมีดีที่จะอุทิศให้เขา มีบารมีที่สร้างที่จะอุทิศให้เขา มีกุศลกรรมมหากุศลกรรมที่ท่านสร้าง ที่จะแผ่เอื้อเฟื้อแบ่งปันไปถึงพวกเขา เขาจะได้พ้นทุกข์เขาจะได้ไปเกิด เขาจะได้ไปเป็นมนุษย์ เขาจะได้พบทางสว่าง เขาจะได้ไม่ต้อง ไปสู่ กฎแห่งเวรกรรมอีก นั้นจึงพยายามสอนทุกท่านว่า สติท่านน่ะทำให้ดี ระลึกแต่ความดีอย่าไปทำความชั่ว หากทำตามที่ผมสอนได้ ท่านเป็นผู้มีค่า เป็นเพชรเม็ดงามของพระพุทธศาสนา จะเป็นโยมคฤหัสถ์หญิงชายก็เป็นคนดีของศาสนาเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นเพชรพลอยอินจินดาของพระศาสนาทีเดียว ที่จะส่องแสงแวววับ เป็นที่ชื่นชมยินดี ของหมู่สัตว์ทั้งปวง นั้นท่านอย่าประมาท อย่าปล่อยวันเวลาผ่านไปชีวิตเรามันไม่ยั่งยืนหมื่นปีพันปีอะไร มันจะตายวันตายพรุ่งเราไม่รู้ นั้นพระบรมครูพระพิจิตรมารสอนเราไว้อย่างนี้ นั้นให้ตรองเถอะ ถึงเวลาแล้ว ที่ท่านจะต้องเสริมสร้างคุณงามความดีถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมตนเองสมัย เดินไปสู่กระแส แห่งความสุขอย่างแท้จริง ประพฤติปฏิบัติตนเองไปเป็นอริยชนอริยบุคคลก้าวล่วงพ้นจากโลกียชนทั้งหลายไปสู่โลกุตตรธรรมให้ได้ อย่าให้กิเลสตัณหาใดๆครอบงำท่านอีกมันครอบงำเรามาไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนแล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะปลดความเป็นทาส ของเรา ปลดเครื่องพันธนาการร้อยรัดตึงเราไว้ ด้วยภพชาติ โดยกุศลผลบุญที่ทำในปัจจุบันนี้ชาตินี้ อย่าทำให้การเกิดในชาตินี้เสียชาติเกิด เพราะเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาแล้วประเสริฐแล้วบารมีแล้ววัฒนาแล้ว มันสิ่งที่ท่านทำในขณะนี้ หรือทำมาโดยตลอดเนี่ยท่านทำดีแล้ว ที่ผมพยายามเตือนตลอดเวลาเพราะว่าบางท่านบางคน ดีเดี๋ยว แล้วก็ชั่วคิดดีเดี๋ยวก็คิดเลว เข้าใจแต่ไม่ทำ และจะนำตนเองพ้นทุกข์ถึงสุขที่สุดในพระพุทธศาสนาได้อย่างไร ท่านฝากท่านไว้ ท่านอย่าลืมว่า ความตายมีมาแน่นอนหนีไม่พ้นหรอก เพราะนั้นก่อนที่จะตาย ท่านคิดว่าท่านจะทำอะไรก่อนที่ท่านจะตาย และท่านจะไปไหน ท่านอยากทุกข์อ้าวท่านก็ทำเลวไปสิไม่มีใครว่า ถ้าท่านอยากได้ความสุขท่านก็ทำความดี ท่านไม่อยากจะเกิดเห็นภพเห็นชาติเวียนว่ายเกิดท่านสร้างแต่ความดีความดีความดีจนบริสุทธิ์ถึงพรหมจรรย์ให้ได้ ท่านก็จะไปถึง ในสิ่งที่ท่านปรารถนา เนี่ยผมก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงปฏิบัติ ไปสู่ความเป็นอริยชนอริยบุคคลให้ได้ จงปฏิบัติจนจิตให้สว่างสงบ ได้พบพระธรรมอันสูงสุด ได้มีจิตที่รับรู้ในพระธรรมของพระบรมศาสดาด้วยตัวท่านเอง ได้เห็นมรรคผลแก่ตัวท่านเอง แล้วก็ขออำนวยพรให้ท่าน จงมีความแตกฉานในอริยสัจสี่ประการ ด้วยกันทุกท่าน ในเร็วๆวันนี้ ทั้งพระทั้งโยม ด้วยเถิด